ก็มี3โซนอุณหภูมิเหมือนกัน แต่ว่าตู้ ไวน์อะครับมันมีอยู่ทั้งหมด วิธีการเก็บไวน์มันมีทั้งหมด3แบบ 1คือเก็บในตู้เย็น
ฮะ
เพื่อวันนี้พรุ่งนี้เราดื่ม
ฮะ
ใช่ไหมครับเราซื้อจากร้านไวน์มาปุ๊บเก็บในตู้เย็นแล้วก็ ภายใน 2-3 วันเราดื่มให้หมด ก็เก็บในตู้เย็นได้แบบที่2คือเก็บระยะสั้นก็คือเก็บตู้ไวน์ทั่วไปแล้วตู้ไวน์ที่ในท้องตลาดนะครับ 90% จะเป็นแบบตู้ที่เก็บระยะสั้นครับ แต่ LIEBHERR ไม่ใช่ทั้งสองแบบแรกครับ LIEBHERR คือตู้ที่สามารถบ่มไวน์ในตู้ได้
บ่มได้ด้วย
บ่มไวน์ในตู้ได้เราการันตีว่าเราบ่มในตู้ได้ดังนั้นเนี่ย
แล้วปริมาณไวน์หายไหมฮะ
ไม่หายครับเพราะว่าเราควบคุมความชื้น ถ้าความชื้นมันไม่ดีอะครับ
อ๋อ
ความของเหลวมันก็จะหายไปปริมาณจะหายไปแต่เราควบคุมความชื้นให้อยู่ข้างในอยู่ที่
อ่าฮะ
60-80% มันดีต่อทั้งตัวไวน์เองมันดีต่อทั้งจุกคอร์กมันดีต่อทั้งฉลากไวน์ครับ สำคัญคือจุกคอร์กจุกคอร์กเนี่ยถ้าเก็บไว้นานๆในตู้ เย็นหรือในตู้ไวน์ที่เก็บไว้ในชั่วคราวครับจุกคอร์กจะเริ่มกรอบเพราะว่าความชื้นมันไม่ได้
ครับ
ครับพอเก็บไปนานๆปุ๊บก็เสียพอเปิดปุ๊บตัวจุกคอร์กมันก็
แต่
แตกละลายแล้วก็ไวน์ขวดนั้นก็ spoil เลยก็คือดื่มไม่ได้แล้ว
ฮะเรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยเลย
ครับจะ100,000ก็ดื่มไม่ได้แล้วดังนั้นเนี่ยอยากการันตีถ้าการันตีว่าอยากจะเก็บเป็นนานๆเป็นหลายปี5ปีหรือว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะ เพิ่มมูลค่าของไวน์โดยตัดล็อตมาบ่มในตู้ หรือไม่ได้มีตู้ห้องไวน์เป็นกิจลักษณะแต่ว่าเริ่มที่จะแบบเก็บไวน์แล้วอยากจะเพิ่มมูลค่าสะสมเป็น collector นะครับก็แนะนำเป็นตู้ของ LIEBHERR แล้วมีทั้งแบบที่เป็นหน้าบานใสเพื่อโชว์ได้ด้วยและก็ที่เป็นหน้าบานทึบเพื่อสำหรับบ่มอย่างเดียวจริงๆ
อืมหน้าตาทึบคือสำหรับบ่มอย่างเดียว
สำหรับบ่มอย่างเดียวจริงๆคือไม่โชว์เขาจะเป็นบานแบบอย่างนี้ครับทั้งแถบไปเลยสีดำครับฝรั่งชอบครับเพราะว่า
ฮะ สำหรับ เพราะว่า บางทีเขาต้องการให้ สมมุติว่าไวน์ออกปีนั้นเป็นไวน์ที่อร่อย
ใช่
พอเก็บไวน์ที่อร่อยปุ๊บคนก็ตามหา
ใช่ ใช่อันนั้นคือลูกค้าแล้วเข้าใจ
พอตามหาปุ๊บจะไปเจอที่ไหนได้
ใช่ ก็คือเจอบ้านเรา
ถ้าคุณมี10 ขวดคุณได้ล้านหนึ่ง
ใช่แบบนั้น
เออ
แบบนั้นเป็นแบบที่ลูกค้า 10,000ขายได้ละได้100,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซื้อมา 10,000 แต่ถ้ามี10 ขวดก็ล้านหนึ่ง
ใช่
โอ้ ตู้เก็บเงิน
ใช่มันคือตู้เก็บเงิน
ตู้เซฟ
มันคือตู้เซฟ
โอเค
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข้อที่แบบว่าทำไมลูกค้าถึงต้องจ่ายเงิน เป็นแบบเท่าตัวหรือ2เท่าตัวเพื่อเก็บในตู้ไวน์ของ LIEBHERR
แต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับขวดไวน์ทั้งหมดที่แช่เข้าไป
มูลค่าตู้มัน
กับตู้เย็น
ไม่เท่ากันเลย
ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับอย่างของผมอ่ะตัวที่เป็นตู้บ่มไวน์อะครับมันก็7-8 หมื่นบาท
ฮะฮะฮะ
7-8 หมื่นบาทเอาจริงๆเขาไม่เก็บไวน์ขวดหลักๆร้อยในตู้ไวน์
ถูกครับ
เขาเก็บหลักพันหลายพันในตู้ไวน์10
ฮะ
ขวดมันก็จะเท่าตู้ราคาตู้แล้ว
เก็บไปหลายๆปี
ครับ ใช่ ครับแบบนั้นแต่ว่า
ก็เหมือนรถเก่าอ่ะเนาะ
ใช่ครับแต่ของผมอ่ะคือตัวที่บ่มไวน์อันนั้นมันเก็บได้195ขวด ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมูลค่าของในตู้ครับมันเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะอยู่
แต่ถ้าสำหรับมือสมัครเล่นที่เขาไม่ได้สะสมโอเคถ้าการที่เขาจะเลือกใช้ตู้ไวน์ที่ราคาถูกหน่อยเพื่อเก็บแล้วดื่มในระยะสั้นอย่าง6เดือน นะครับก็ทำได้
ก็ได้แต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นคนละตลาดกัน
คนละไลฟ์สไตล์กันเนาะ
ครับ คนละไลฟ์สไตล์คนละจุดประสงค์คนละความละเอียดอ่อนคนละแบบกันครับ
ตู้ไวน์ไม่ใช่แค่เก็บไวน์มันต้อง
ครับ
บ่มไวน์ได้ด้วย
มันต้องบ่มไวน์ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างแล้วเรา confirm ว่าทำได้
สมมุติว่าปีนั้นไวน์ขวดนี้อร่อยมาก
ใช่
แต่คุณอยากจะกินไวน์ขวดนี้
อีก3 ปีข้างหน้าทำได้
แต่มันไม่